หนึ่งสองสามว้าว น้องแผ่นดินก็เล่นสไลเดอร์ เอาปีนหน้าผาขึ้นไปใหม่เลยลูก น้องแผ่นดินก็จะปีนหน้าผานะครับขึ้นไปแล้ว สวัสดีครับช่วยๆกันเลย
ดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้น้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นคาเฟ่เด็กนะครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านน้องแผ่นดินนะครับน้องแผ่นดินก็จะมาเล่นตรงนี้นะครับ ว้ายไปแล้ว ก็จะมีสไลเดอร์เล็กๆนะครับ น้องทำอะไรลูก น้องเอาโทรศัพท์มาแล้วน้องแผ่นดินเอาโทรศัพท์มาแล้ว น้องแผ่นดินขี่ม้าไหมลูก เล่นอะไร ต้องไปเล่นด้านในลูกต้องเข้าไปด้านในครับน้องแผ่นดินครับ น้องแผ่นดินต้องเข้ามาด้านใน น้องแผ่นดินต้องเข้าทางนี้ครับ นี่มีประตูเข้าด้วยน้องแผ่นดินมาเข้าตรงนี้ น้องแผ่นดินเข้าตรงนี้เลยลูก เออเข้าไปขับรถเลย น้องแผ่นดินก็เข้าไปขับรถบัสแล้ว
ไม่ใช่
น้องแผ่นดินขับรถอะไรครับ
รถดับเพลิง
เออเอาเป็นรถดับเพลิงเลยลูก เป็นเป็นช่างเหมือนตาเราทำเหมือนตาเรา ตาทำยังไง กดแล้วยิงสว่านลงไปเร็ว
ไม่ใช่
หืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมลูกมันต้องเป็นหัวยังไงครับอ่ะยิงหัวนี้ก็ได้ลูก อ่ะยิงหัวนี้ก็ได้ อ่ะกด เนี่ยน้องกดตรงนี้ลูก กำตรงนี้กำแรงๆ ได้ไหมไหว น้องแผ่นดินเอารถอะไรมาลูก
รถพยาบาล
รถพยาบาลเหรอครับ
ค่ะ
เอามาเล่นตรงนี้เร็วเอามาเล่นกับคุณพ่อตรงนี้เร็ว เดี๋ยวสิ
มันวิ่ง
มันวิ่งยังไงครับรถพยาบาล เอาไปเลย
มันต้องปิดประตูก่อน
เนาะพี่เขาบอกต้องปิดประตูก่อนนะลูก
มันได้
เอาเอาเอาเปออกมาเร็วเอาเปออกมาได้ไหมครับ
ปี เป๊ ด้านในเป๊
เขามีเปรถพยาบาลด้วย
ใส่ด้านใน
อ๋อเป็นรถบรรทุก ใช่ไหมครับ
นี่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่รถตัดสี นี่รถ ambulance นี่รถนี้ค่ะ เอ้ยไม่ได้อ่ะรถไม่ได้อ่ะ ลีลัน เอ้ยอะไรอ่ะ
ใช้ไฟไม่ได้นะต้องใช้คนนะครับอ่ะน้องแผ่นดินไปเอารถ
นี่รถดับเพลิง
ไปเอารถดับเพลิงคันใหม่มาแล้วนะครับ อายกได้ไหมครับรถดับเพลิง
เดี๋ยว
รถดับเพลิงมันแปลงร่างได้หรือเปล่าลูกเอาพ่อทำให้ดู
แต่ละเป็นไร
เอารถดับเพลิงแปลงร่างนั่นแหละครับแปลงร่างเป็นอะไรครับลูก
แต่ละเป็นหุ่นยนต์
เออแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เลย เอาหมุนหมุนลูกมันหมุนหมุนครับไม่ใช่ถูกลูก
นะ
ดูซิในรถรถดับเพลิงมีอะไรบ้างลูก
ไอ้รถเคน
นี่นะมีรถเครนด้วยรถเครนอะไรลูกรถเครนไดโนเสาร์หรือเปล่า
ไม่ มันพัง
เออรถเครนไดโนเสาร์พังนะครับ
เล่นรถไฟ
อ่ะรถไฟเหรอลูก
รถไฟคะ
รถไฟตัวต่อ
รถไฟ อะไร
เอาเอาต่อรถไฟเร็วรถไฟเหมือนกันเลยต่อกันได้ไหม
โอ้ยรถไดโนเสาร์
รถไดโนเสาร์อีกคันเลยเหรอลูก
รถไดโนเสาร์อีกสันแล้วค่ะ
อ่ะน้องน่านน้ำกับคุณแม่ มารอน้องแผ่นดินเล่นนะครับ อ่ะน้องแผ่นดินก็จะต่ออะไรลูก
รถอะไร
อันนั้นมันเป็นอะไรครับ
รถดีไซเตอร์
มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่รีแทรกเตอร์ลูก แผ่นดินแม่ไปตกปลาแล้วนน แม่กับน้องน่านน้ำตกปลาแล้วนน
โอ้ยตายแล้วอันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นรถอะไรลูก
นี่เป็นรถไดโนเสาร์
รถไดโนเสาร์
จอ
อ่าน้องแผ่นดินก็เป็นคุณหมอจะรักษาน้องนะครับ เอาใส่หูฟังก่อนเร็วใส่หูฟังคุณหมอยังไง เอาใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่อย่างนี้
เอาคุณหมอฟังยังไงครับ เอาฟังตรงนั้นเหรอลูก คุณหมอแผ่นดินรักษาอะไรอยู่ครับ คุณหมอแผ่นดินก็ยังรื้อของไม่เสร็จนะครับ คุณหมอเตรียมของเสร็จหรือยังครับ
อืม สั้นลิบอาบน้ำ
อ๋อให้พ่อช่วยน้องแผ่นดินอาบน้ำน้องเหรอลูก
เปลี่ยนก้าว
อ๋อน้องแผ่นดินจะมาอาบน้ำน้องเป็ดกับกาบนะครับ อะไรสบู่น้องอยู่ไหนสบู่น้องอยู่ไหน
ลูกสบู่น้องอยู่นี่
สบู่น้องแผ่นดินอยู่ไหน อ๋อสบู่น้องแผ่นดินอยู่นี่อาบน้ำน้องเป็ดเร็ว น้องแผ่นดินก็กำลังจะอาบน้ำน้องเป็ดนะครับน้องแผ่นดินก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อนๆครับ น้องแผ่นดินก็เตรียมแป้งเตรียมสบู่แล้วนะครับว่าจะทำยังไงก่อนอ่ะเริ่มจากตรงไหนครับ
ครีมด้วย
อ๋อเอาครีมทาครีมเป็ดก่อนนะลูก
ใช้ชุด
เออถูถูถู
ไม่ให้เอานม
ให้นมให้ใครกินลูก
นมให้หมา
เอานมให้หมากิน
หมาอยู่ไหน
อันหาน้องหมาที่น้องหมาอยู่ตรงไหน
น้องหมาอยู่ตรงไหน หาน้องเจอน้องอยู่นี่
ก็หา เอาน้องหมาอยู่นะอันนี้น้องไม่ใช่น้องหมาลูก นะเอาน้องไปกินนมอ๋อน้องแผ่นดินก็ป้อนนมน้องนะครับ ป้อนนมน้องยังไงอุ้มยังไงอุ้มน้องนะ
น้องกินเด็ดจ้า
อ๋อน้องให้น้องฉีดยาก่อนละลูก น้องแผ่นดินก็จะฉีดยาน้องแล้วฉีดแล้วนะครับเขาก็ฉีดไปหลายเข็มเลย โอ้โห อ่ะน้องเป็นอะไร
น้องร้องนั่นน่ะน้องร้อง
น้องร้องเลยจะโอน้องยังไงครับน้องแผ่นดินโอน้องก่อนเร็ว
น้องเรือ
ไหนยาอยู่ไหนคุณหมอครับ คุณหมอแผ่นดินครับยาอยู่ไหนครับ
หา
อ๋อยาทาให้น้องเหรอลูก น้องแผ่นดิน
นี่กบ อะไรนี่กบ
เออมีกบข้างในมีกบนะครับน้องแผ่นดินบอกในขวดมีกบให้น้องกินกบแล้วลูก
น้องกินกบ
อ๋อให้น้องกินกบเลย
ให้น้องกินกบเลยไม่หนูอยากเล่น
หนูอยากเล่นอะไรมีแครอทเต็มไปหมดเลย
หนูอยากเล่นสายเรือ
เอาเล่นอะไรนะลูก
โอ้สายเรือ
เล่นสายลุงอันนั้นใช่สายลุงไหมครับ น้องแผ่นดินอันนั้นใช่สายลุงไหมครับ
เนี่ยเรนโบว์ เห็นไหมเรนโบว์ไหม
น้องแผ่นดินก็อยู่กับน้องน่านน้ำแล้วก็คุณแม่นะครับ กำลังจะปลูกแครอทเอาน้องแผ่นดินปลูกแครอทเร็ว เอาแครอทไปปลูกอย่างเงี้ย อ่าแครอทไปเสียบเร็ว เอาเสียบได้ไหมครับ
ไม่ได้ต้องหมุน
ต้องหมุนแล้วลูกมีหัวไชเท้าด้วย
นั่นจะหมุน
อ๋อมันต้องหมุนแบบนี้
อ๋อมันต้องหมุนน้องแผ่นดินโอ้น้องแผ่นดินเก่งมากๆเลยนะคุณพ่อยังไม่รู้เลยครับว่าต้องหมุนแครอทนะครับ
หนึ่ง
เอามีกระจกด้วยไหนแต่งหน้ายังไง ไหนคุณแม่แต่งยังไงน้องแผ่นดินจำได้ไหม
จำได้ดิน เอาของออกมา
เอาออกไม่ได้ลูก อาหยิบมาได้ครับแต่ว่าเอาไปที่อื่นไม่ได้อันนั้นอะไรเอ่ย
ต้องใส่ตรงไหน
มันต้องใส่
อันนั้นต้องใส่ตรงไหน อ๋อต้องทำให้แม่
อ๋อมาแต่ง น้องเอามาแต่งหน้าให้แม่นะครับ
เอาทำให้แม่ดิ
น้องคนนี้ก็จะไปแต่งหน้าให้คุณแม่นะครับอันนั้นเป็นอะไรลูกเอาไปทาตรงไหนเอาไปทาลิปสติกให้แม่เลย
ลิปสติกทาตรงไหน
น้องจะเอาลิปสติกไปทาให้คุณแม่แล้วนะ
นะคะ
อ๋อทาลิปสติกให้แม่แล้วโอ
ตัก้ตัก
ย อาจำได้เหรอลูกว่าแม่เขาทาตรงไหนลูก
สวยยัง
เอาให้แม่ส่องกระจกแล้ว อ่ะน้องแผ่นดินเอาเล่นรถไฟเหรอลูกน้องแผ่นดินก็เล่น น้องหน้าน้ำก็มาเล่นเปียโนนะครับกับพี่แผ่นดิน เอาพี่แผ่นดินเล่นรถไฟเหรอลูก แผ่นดินแล้วก็เล่นรถไฟ
พี่พี่เห็นดินเอาเข้านี้
เอาเข้าตรงนี้เลยเหรอลูก
ให้อันนี้ปลก
อ๋อเล่นตรงนี้เหรอลูก เอาน้องแผ่นดินดูรถไฟยาวๆวิ่งรถไฟยาวๆวิ่งแล้ว
ให้เห็นดินเอานี้เอาอันนี้ เอาเอาอันนี้เข้า
เอาอันนี้เข้าเลยเหรอครับลูก
มันซน
อืม
ตอนนี้ล้ม
รถอันไหนล้มลูก มีรถตำรวจเล็กๆด้วย
รถตำรวจอยู่
รถตำรวจอยู่
นี่รถตำรวจ
ครับ
นี่รถตำรวจอยู่
รถตำรวจอยู่
นี่รถ
อ่ะอยู่ในโรงรถครับลูก
เล่นตีกอ
ตีกลองอยู่นู้นอันนี้เล่นเปียโน
นี่อันนี้ตีกลองมันอยู่นี่
แบบนี้ เวลาเวลาคุณอ่ะมันต้องคุณแบบนี้แล้วก็ลงแบบนี้ครับ
อ่ะน้องแผ่นดินก็มา
เอ้ยเล่นไม่เป็นเหรอเล่นเป็น
เล่นเพลงอะไรลูก
ไรเนี่ย ไรเล่นแบบนี้อ่ะ
เล่นเพลงอะไรแผ่นดินอ่ะ
เล่นเพลงซูเปอร์แมนเลย ไหนเล่นเพลงซูเปอร์แมนเล่นยังไง
น้องน่านน้ำก็เป็นนักร้อง
น้องน่านน้ำได้ไมค์เป็นนักร้องแล้วอมเลยเหรอ ข้าวมาลูกน้องแผ่นดินก็มาเป็นพนักงานขายของนะครับ ขายอะไรลูก ขายไข่ขายไข่อะไรลูก
ขายไข่
น้องแผ่นดินมาเป็นพนักงานขายของนะครับขายแต่ไข่นะครับ ว่ายไข่แตกแล้ว
ใช่อะไร
อะไรลูก มันคือยีราฟขายาวครับ
เห็นไหมน้องแผ่นดินเห็นไหมล่ะ
เห็น
น้องแผ่นดินก็จะ
พิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์
น้องแผ่นดินก็จะมาขายกับข้าวด้านในนะครับเป็นครัวด้านในนะครับ โอ้น้องแผ่นดินขายอะไรลูก อันนั้นอะไรลูกพิซซ่าเหรอครับ
ไม่ใช่
อันนั้นอะไรครับ
น้ำพริกอบ
อ้าวหม้อหุงข้าวน้องแผ่นดิน
เฮ้ย แฮมเบอร์เกอร์
มีแฮมเบอร์เกอร์ไหมลูกอ๋อที่บดขนมปังเลยลูกอ๋อน้องแผ่นดินก็จะมาบดพิซซ่านะครับ เอาบดพิซซ่าเร็ว เอาบดบดบดเอาบดบดบดเอาเข้าเตาอบหรือยังครับ
เอาเครื่อง
เอาเต้าอบไปไหนลูก
เอาเต้าอบ
น้องแผ่นดินก็เอาตู้อบออกมาข้างล่างเลยนะครับไมโครเวฟน้องแผ่นดินนะครับ
เปิด
เอาเปิดไว้แล้วเราขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมแล้วนะครับ น้องจะอบอะไรให้คุณแม่ครับ เอาทำกับข้าวให้คุณแม่กินก่อนเร็วให้คุณแม่ทานกันเร็ว โอ้น้องแผ่นดินจะเอาพิซซ่าถาดใหญ่ใส่ไมโครเวฟอันเล็กๆมันจะได้เหรอลูก มีไดโนเสาร์อะไรลูก ไดโนเสาร์คอยาว น้องแผ่นดินก็นั่งรอเล่น บ้านหินนะครับอ้าวน้องแผ่นดินอยากเล่นบ้านหินแต่ต้องต่อคิวนะครับแผ่นดินก็ได้คิวเล่นบ้านหินแล้วนะครับอ่ะน้องแผ่นดินจะเล่นอะไรลูก อ่าทีอันนี้ออกก่อน อ่ะน้องแผ่นดินก็ตักหินแล้วนะครับ เอาใส่อย่างนั้นเหรอลูก น้องแผ่นดินก็เล่นหินแล้วนะครับเอาใส่นี้ที่มันจะหมุนหมุนไหมลูก จะหมุนหมุนไหมครับ
ให้ตัวไหนหมุน
เอาหินใส่มันจะหมุนไหมลูก อ๋อไม่หมุนเลย น้องแผ่นดินกำลังเล่นหินนะครับน้องแผ่นดินทำอะไรครับลูก
ฮะ
ทำอะไรครับ
ไอ้นี้
หืม เอาใส่อันนี้เหรอลูก น้องแผ่นดินก็ตักหินใส่กลวยอยู่นะครับ น้องจะไปเทที่ไหนครับ อ๋อน้องแผ่นดินก็จะมาเทจ้ะ น้องแผ่นดินทำอะไรลูกเอาเอาหินใส่กลวยไปเทไหนครับ แล้วก็ น้องแผ่นดินเอาไปเทตรงไหนลูก
มาเอาออก
เอาออกจากตรงไหนครับ
เอาออกจากตรงนี้
อ๋อมันเอาออกไม่ได้เหรอลูกเอาแล้วพ่อเอาออกให้มา
พ่อเอานี้ออก
เอาอันไหนออกน้องแผ่นดินกำลังเล่นหินอย่างสนุกสนานเลยนะครับ น้องแผ่นดินก็กลัว ตุ๊กตา ว้ายน้องแผ่นดินก็กลัวตุ๊กตาตัวนี้นะครับให้คุณพ่อออกให้ ตอนนี้น้องก็เล่นได้แล้วน้องไม่กลัวแล้ว น้องแผ่นดินก็เข้ามาในบ้านบอลแล้วนะครับ น้องแผ่นดินก็ปีนขึ้นไปแล้วนะครับ อันหนึ่งเราจะเอาใจหันมาจะใจเอ๋คุณพ่อกันแล้ว น้องแผ่นดินก็เล่นสไลเดอร์มีสไลเดอร์ตรงกลางด้วย หนึ่งสองสามว้าว น้องแผ่นดินก็เล่นสไลเดอร์ เอาปีนหน้าผาขึ้นไปใหม่เลยลูก น้องแผ่นดินก็จะปีนหน้าผานะครับขึ้นไปแล้ว ขึ้นได้ไหมครับ น้องแผ่นดินก็จะมาเล่นสไลเดอร์ให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะครับเอาลูกบอลลงมาด้วย อันหนึ่งสองสาม
รถรถรถตกร่อนบอลตรงนี้
อันไหนลูก
รถตกร่อนบอล
อ๋อลกตกบ้านบอลตรงนี้ ตกแล้วขึ้นหาเจอไหมครับลูกโอ้กลัวลิงแล้วพ่อไม่เอาละพ่อไม่ถ่ายละ น้องแผ่นดินก็จะสไลเดอร์ลงมาแล้ว หนึ่งสองสามว้าว น้องแผ่นดินก็เข้าไปด้านในแล้ว ระวังชนกันนะครับ ให้น้องขึ้นก่อนแผ่นดินให้น้องขึ้นก่อนครับอันให้น้องขึ้นก่อน ไม่เอาลูกบอลขึ้นมาลูกไม่เอาลูกบอลขึ้นมาน้องแผ่นดินก็ให้ขี่เขาเชิญลงมาแล้วมาแล้ว อ่าเก่งจังเลย
ไอ้ยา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 
น้องแผ่นดินก็ลำขึ้นไปแล้วนะครับ
เอาหล่น
น้องแผ่นดินก็ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์แล้ว
ไอ้ยายายา
สไลเดอร์มาเร็ว เอาปีนแล้วน้องน้ำน้ำก็ดูซันตาคลอสปีน ว้าวซันตาคลอสปีนข้างบน น้องแผ่นดินปีนอะไรลูก สูงไหมครับ
ดูคะ
น้องแผ่นดินก็ปีนบ้านนะครับปีน ระวังตกนะครับไม่ค่อยลงครับ เอาปีนอีกแล้วเหรอครับ
น้องก็อยู่ตรงนี้
อ๋อซานตาคลอสอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
แปลงร่างได้
แปลงร่างได้ไหมครับ
แปลงร่างได้
ได้ไหม
ได้
ได้ยังไงลูกอ่ะแกะแกะยังไง
แกะตรงไหน
น้องแผ่น
โอ๊ย แกะตรง
น้องแผ่นดินกำลังแปลงร่างรถหุ่นยนต์ อืม
ได
อืม
เบอร์ กดด้วยรถมันดี
ให้น้องแผ่นดินขอตัวเล่นรถหุ่นยนต์ต่อก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแผ่นดินด้วยนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย
รถ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แปลงร่าง
อ่ะน้องน่านน้ำบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ